โอเคกราบสวัสดีสวีดัสยามดึกกันเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมนะครับวันนี้เราก็อยู่กับการรีวิว skin ไม่ได้ skin สิอยู่การรีวิวฮีโร่ Skud นะครับซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่วันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไร อัพใหม่ ทำรูปแบบใหม่ให้ตัวมันนะครับผมซึ่งเป็นนักต่อยสายเวทนะต้องพูดอย่างนี้ได้เลยว่าเห็นถ้าเห็นจากที่ใครก็ลงลงคลิปกันอยู่นะเพราะว่าเหมือนกับมันเป็น passive skill มันครับที่ตัวมันถ้ามีเลือดมากกว่าศัตรูมันจะตีเป็น damage เวทนะอย่างเช่นอันเนี้ยผมเลือดมากกว่า creep นะผมตีอันนี้คือ รูปแบบใหม่ที่มันอัพมาให้นะซึ่ง สำหรับตัว Skud ใน patch นี้ถ้าเลือดยิ่งเยอะนะครับผมเราก็จะมีโอกาสตีติดเขาเรียกว่า เวทได้แบบเรียกได้ว่าโคตรแรงตีทีแบบว่าหน้าสั่นเลย ซึ่งของกับ rune นี้ไม่ต้องอะไรมากเลยผมจะออกเซตของเป็นเซตผสมผสมนะระหว่างแบบ เวทกับ ตัวเพิ่มเลือดทำให้ Skud มันมีความอึดขึ้นแล้วก็ตัวมันมีเลือดเยอะ เวลาตีเพื่อนจะได้แบบว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เวทได้แบบว่าเยอะขึ้นนะ แล้วส่วนในเรื่องเรื่อง rune จริงๆที่อยากแนะนำมันผมอยากแนะนำให้เป็นแบบว่า rune ที่แบบว่ามันเพิ่มเลือดอะไรแบบนี้มากกว่านะแต่นี่ผมเอา rune เอ่อพวก fighter tank มาเล่นก็ก็เล่นได้อยู่ สำหรับ Skud ในตอนนี้นะเดี๋ยวขอไปช่วยทีมก่อน ไม่ได้ละ มาเยอะเกิน ผมต้อง ออกไปก่อน สวยครับ ไม่เป็นไรคลิปคลิปใหญ่มันยังไม่ดันมาที ผมสามารถมา ช่วยเพื่อนตรงนี้ให้ได้ก่อน มันจะเอาผมไม่ได้แล้วตรงนี้ ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็ในส่วนของเออไอตัว กระบวนท่ามันจากถ้า patch ที่แล้วเวลาเรากด skill สองมันจะเก็บเป็น stack ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันจะเป็นแถบหลอดให้เรานะ ถ้ามันเลยไอแถบ ขีดตรงนั้นไปเมื่อไหร่เราสามารถตีเป็นเปอร์เซ็นต์เวทได้นะตรงนั้น ก็รอจังหวะให้ถึงโอกาสก็ได้ครับมันก็คล้ายๆกับตอนแรกๆที่มันใช้แต่ว่า ผมว่ามันเล่นง่ายกว่าตอน patch ที่แล้ว patch ที่แล้วนี่รอชาร์จกว่าจะถึง ในตัวของ ท่ามันนั้น นานนะแล้วบางทีกว่าจะชาร์จได้เต็มครบห้าขีดนี่มันโคตรยากเลยเมื่อก่อน แต่ patch นี้มันปรับใหม่แล้วครับน่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย อือหือ อืม ผมโดนเขาต่อยอุยามันมีอันนี้ อืมตีจะหน้าสั่นโอ้ลืมไปเลือดผมน้อยกว่าวะ อ่าลืม ถือว่าแผ่นนี้ยังกลับมารับฉายา วันพันแมนได้อยู่ต่อยหมัดเดียวรู้เรื่อง สวย ตูมนี่แหละแหละเจ้าพ่อหมัดเดียวจอด ไม่ได้มีแค่ชื่อแล้วขอบอก ตอนนี้ผมกำลังออกของที่แบบว่า เป็นตัว ลูกแก้วเพิ่มเลเวลตามเลือดเนาะอุยเชียมือ เวเลส โอ้มา เวทป่าฝั่งบัฟแดงแล้วตรงนี้ ขอกลับไปเพิ่มเลือดก่อนผม เราต้องหาจังหวะที่จะเข้าแล้วเลือดเราต้องต้องเยอะ เปอร์เซ็นต์ในการตีมันจะได้มีประสิทธิภาพเยอะสุด อืม อย่าไม่มีดูดเลือดอยู่แบทแมนเก็บงานให้ต่อแล้วเยี่ยม นั่นแหละขอเอานกก่อนก็ได้ไม่น่าได้แล้วตรงนี้ ไม่เป็นไรปล่อยไปก่อน ลิโก้มาแล้ว ตอนนี้ตีผมตีได้ประมาณห้าร้อยกว่าว่ะ ตูเลนเมื่อกี้น่าจะเห็นลิโป้เดินไปฝั่งนู้นนะ การเช็คแผนที่ minimap นี้เป็นอะไรที่จำเป็นมากนะเวลาเล่น อาร์ โอ วี อย่างนี้มันเป็น อีก เป้าหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าศัตรูกำลังไปไหน อย่าลืมดูกันเยอะๆนะครับจะได้เห็นว่าศัตรูกำลังไปทางไหน สังเกตบ่อยๆ ต่อย เฮ้ยได้ไหมไอ้ยามันดูดเลือดอยู่ ผมพลาด คิดว่าแม่งจะล้มในหมัดเมื่อกี้ได้แม่ง เอาป้อมดีกว่าผมต้องการป้อม อืมไม่ตีไม่ตายสักทีดิ อืมตีสักที แล้วผมออกเป็นสร้อยเขียวหน่อยแล้วกัน อยากเพิ่มไอในเรื่องของ เลือดให้มันหน่อย สวยครับ โอเค ป้อมนี้เสร็จแล้วละ จริงๆก็ไม่แนะนำให้ออกเซตของประมาณนี้นะครับผม แต่ก็ลองไปเล่นดูกันได้ เลือดยิ่งเยอะยิ่งดีจำไว้นะครับแพทนี้ จากที่หลายๆสำนักเขาก็บอกกันอย่างนี้ ไม่จะไปเป็นอย่างนั้นจริง มันเป็นพาสซีฟของตัวมันเองเลย ที่แบบว่าเปอร์เซ็นต์ตีเป็นเวทแม่งโคตรโคตรสนุก มันทำให้มันน่าเล่นกว่าแพทก่อนๆ สวยสวยสวย อันตีนี่แน่ลาดด้วย แม่ง execute เลย โอเค เราดันกลางได้อยู่ครับ อืม อย่าเข้ามาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สแมัช ตีทีแม่งไงล่ะ ปอมแม่งหน้าสั่นเหมือนกัน เคลียร์คลิปตรงนี้ก่อน โอเค ถือว่าเป็นการดูดเลือดไปในตัวด้วย พอรู้สึกว่าไอตัว skill หนึ่งมันจะมีการเพิ่มให้ มันโจมตีเร็วขึ้นนะเวลาเราใช้ skill หนึ่งนะ อือหือ ตีไม่โดนแม่งพลาด ผลักไปก่อน ผมต้องการพื้นที่ในการหนี โอ้ยมันก็ตามเก่งจริง แม่เอาได้แล้วเอากันใหญ่ ลดเกาะวงกว้างก็น่าจะจริงน่าจะมีประโยชน์เหมือนกันนะ ต่อยตายชัดดาวเข้าให้ โอเค ผมได้ในส่วนของอันนี้มาแล้ว ฝั่งนั้น พลังชีวิตผมเอาเกาะออกเกาะสะท้อนดีกว่า ว่าดูแล้ว damage ของเราน่าจะได้แหละ แต่เราต้องการคนยืนให้เพื่อนหน่อย ออกออกผสมผสมกันนะครับ ไม่แนะนำให้เล่น แต่ก็ลองไปเล่นได้ถ้าอยากเล่น เชี่ยแม่งไม่ได้ว่ะ ไอ้ยา เฮ้ย เอาจริงดิ พวกมึงนี่แม่ง เหลือเชื่อเลย โอ้โห ไม่ตามกันขนาดนี้ โอเค กูมอบก็ได้ อันนี้เอาเกาะสะท้อนมาไว้สะท้อน พลังหน่อย
Shut down.
โอเค เรายังได้ป้อมนี้อยู่ครับ อย่างนี้
An enemy has been defeated.
ได้ไหมไม่น่าได้แล้ววะ เข้า เข้า เข้าลึกจัง
Double kill.
โอเค แรดก็แรงอยู่ผมว่าผมออกไอ เป็นเซตอันนั้นดีกว่า เซตไอกันเวทขึ้นมาอีกอันหนึ่งเพิ่มพลังชีวิตให้มันด้วย น่าจะตัวแม่งหนีเก่งจังฝั่งนั้นมีแต่ตัวหนีเก่งเพ Skud แม่งจะเข้าไปตีทีแม่งลำบากเหมือนกันในนี้ ทักทายทักทายหน่อยแล้วกัน อย่ามาหาผมแต่รู้สึกว่าไอตัว ตัวของพลังมันที่
Legendary!
ผลักเพื่อนไปนั้นมันจะลดลงนะ
Shut down!
อืม เชียร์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 ไม่ไหวละ
Has been defeated.
เพื่อนเรากระจัดกระจายหมดแล้วโอ้ยเฮียทำไมไม่ดูไม่ดูที่ไม่ดูเพื่อนกันบ้างวะ ผมบอกไอตัวเกาะฟื้นฟูนี้ดีกว่ารู้สึกจะได้เลือดมากกว่าแล้วก็กันเวทไปนิดนึงด้วยเอาไว้กันแรดเนี่ยนะไม่ใช่อะไร แต่ที่สำคัญคือเราต้องรวมไว้ถ้าเราไม่รวมไม่ยังไงก็แพ้ อย่างเช่นอย่างนี้ไง
Your tower has been destroyed.
เวเลสแม่งออกไอ้นั้น เปิดตาแม่ง แบทแมนเลยเข้าล้วงยากเลย อืม เชื่อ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 
Enemy ultimate.
เริ่มเริ่มไม่ดีละเริ่มมีกลิ่นไม่ดีละ
Enemy double kill. Shut down.
แอบเล่นยากที่ว่าฝั่งนั้นมีตัวพิ้วหลายตัวและ Skud จะเข้าไป ล้วงสักทีนี้ เป็นอะไรที่ยุ่งยากสุดๆ อืม ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเข้าไปได้แล้วโว้ย เนี่ยมันเป็นตัวแบบว่าหนีได้ทุกตัวเลยฝั่งนู้น Skud แม่งแบบว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบ ที่จริงถ้าออก damage ล้วนนะเหมือน patch ก่อน ต้อง damage ชุดหนึ่งจบแล้วก็ออกได้ ถ้ามายืนอย่างนี้ตัวมันแบบว่า ไม่มี skill หนึ่งนี่คือขาตายเลยอะ แทบจะไปยืนเล่นกลางวงให้เขาตีฟรีอยู่ ผมไปพุ่งกัน carry เราหน่อยดีกว่า
Fist of Fury!
อืมโอเคได้อยู่นะลูบูลุมมันได้ถ้าจะลุม สวยครับสวยสวยสวย อุ๊ยได้ว่ะได้สี่ตัวเลย สวยสวยสวยแต่ไฮยาเตะมันยังรอดอยู่ มันดันอันนั้นเราไปแล้ว
An enemy has been defeated.
แต่อย่าแม่งเข้าใกล้มันยากมากเลย
You have been defeated.
เชี่ยแม่ง นี่โคตรคือโคตรจะซื้อเวลาให้เพื่อนแล้วเนี่ยเพื่อนแม่งต้องได้ป้อมแล้วได้อย่างน้อย
A tower.
นี่ฝากความหวังไว้ที่ carry สองตัวซึ่งแม่งดันป้อมโคตรช้าเลยโอ้โหเหี้ย
Enemy
เออนั้นเอาป้อมนั้นให้ได้มาอย่างน้อย อุตส่าห์ฝากความหวังแม่งไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรมากเลย
defeated.
เกมว่าผมมันต้องออกสาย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  support ไปแล้วว่ะ support ว่ะออกแทงค์ไปเลยแล้วกันอะเลือดจะได้เยอะหน่อยในในมันมี damage ในส่วนของ ไอตัว เวทอยู่แล้วเลือดยิ่งเยอะยิ่งดี อืมขอล้าสักตัวเหรอวะ ให้ดูมี damage มั้ง แต่เมื่อกี้การที่จะไปสู้กับไฮยาเตะตัวตัวนี้เป็นอะไรที่ยากมากเลย อืมตีไม่โดนว่ะ อืม เกือบไป ได้อยู่
An enemy has been defeated.
ทีต้องการคนเปิดครับ อย่างน้อยผมก็น่าจะล่อซื้อให้มันเปิดอันติได้แล้วแหละเมื่อกี้ เฮ้ย คนจริงตีป้อม คนจริงตีป้อม ตีป้อม ตีป้อมอย่างเดียวเลย ตีอย่างเดียว ตีอย่างเดียว อืม เรียบร้อย ฮู้ เกือบไป ความยากของเกมนี้คือ ทุกตัวแม่งหนีได้ สกัดแม่งเข้าไปทำอะไรไม่ได้เลย แรกๆมันพอจะทำได้หน่อย แต่พอหลังๆแบบคนเราเริ่มมีของแล้วก็เริ่มแบบ พิ้วๆแล้วโอ้โห จับยากมาก ต้องหวังพึ่ง damage จากเพื่อนที่เป็น carry เดี๋ยวว่าแบ็กแมนเราเล่นได้อยู่นะครับผม โอเค ขอรางวัลก้ามปูฮึบ สวยครับ กดใจถูกใจให้ทุกคน เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วเนาะสำหรับการรีวิวเอ่อฮีโร่อย่าง Skud ใน patch ใหม่นะ ก็เป็นฮีโร่ที่เรียกได้ว่า น่าเล่นนะ แล้วก็เล่นง่ายกว่า patch ที่แล้ว แล้วก็มีเรื่องของ skill แบบพลังแฝงเป็นเวทอะแล้วก็ยิ่งเลือดเยอะนะ ยิ่งมีประโยชน์ เพราะว่ามันจะสร้างความเสียหายเวทได้ แล้วก็คนก็นิยมเอามันไปออกครับ ก็รอเอาไปเล่นกันได้สำหรับ patch ใหม่นี้เนาะ เอ่อถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องของกลับบ้านเล่นเกมด้วยนะครับ แล้วไว้คลิปหน้าจะเป็นเอ่อรีวิวฮีโร่ตัวไหน หรือว่าจะมีไฮไลท์อะไรสนุกๆมา ก็อย่าลืมฝากติดตามและรับชมกันได้นะครับผมทางช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ